ครับทั่วไทยนิวนะครับ พี่น้องที่ติดตามไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับเพจของทั่วไทยนิวก็ติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องที่ติดตามไลฟ์สดอยู่ทางบ้านวันนี้พิธีบรรพชาอุปสมบท ทั้งหมด77นาคนะครับท่านที่ติดตามไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ทั่วไทยนิวไลฟ์สดอยู่นะครับวัดเทพ สรธรรมารามนะครับ พิธีบรรพชาอุปสมบท ครบรอบตลอดจนผู้บริหารกระทรวงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่นะครับพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระวชิรญาณบดีเจ้าคุณเทียนชัยวัดเทพสรธรรมารามนะครับผมโหรอบที่2นะครับให้กับพ่อนาคทั้ง77พี่น้องช่วยกันนะครับเอ้า ยาวด้วยนะครับรวยเอ้า รวย เนี่ยก็บอกว่ารับ1ครั้งรวย1ล้านรับ2ครั้งรวย2ล้านรับ3ครั้งเอาไปคนละ30ล้าน60ล้านแล้วนะ60ล้านแล้วนะครับ สัพพัง อปาราทัง ขมัตเมภันเต อุกาสัง ปมามิภันเต วันทามิภันเต ครูอุปัชฌาย์ อาจาริยัง สัพพัง อปาราทัง ขมัตเมภันเต มยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทนามิ ยกมืออธิษฐานนี้บวช
ฉันเกิดมาแบบอีสานถิ่นกันดารที่คอยดูไม่เคยแคลน จากไกลหากินตอนแดง
ทรัพย์สินจะมีค่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์นั่นก็คือที่สุดก็คือพระนิพพานนะครับนะ ซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลัง สาธุโสโมทนาบุญด้วยนะ สาธุสาธุหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ทรัพย์ภายนอกนะครับ ทรัพย์ภายนอกหรือจะสู้ทรัพย์ภายใน ที่เป็นอริยทรัพย์ก็สาธุโสโมทนาบุญ กับอริยทรัพย์ที่ ทุกภาคส่วนเวลาจะแจกนะครับสาธุ ให้บุญกุศลเป็นยาเป็นนะครับ ให้
นัตถิติวัตตัพพังมาโควิตวาสิมาโคมังโกโหสิมันตังกุจิตสันติสันติเตวะรูปาบัตถาพุทธัง กันโด กิลาโส โสโส อาปหารโร มนุสโสเสปุริโสเสปุจิตโสเสอนัตโตเส นันติราชปโต อนุญาโตเสมาตาปิโตหิ ปริปุณเปตติวัตโตเส ปริปุณเตปตจีวรัง กินาโตเส โกนามะเตอุปจายโย